สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาที่ร้านเทพธัญญะนะครับ เป็นร้านค้าขนาดใหญ่มีทั้งปลีกและส่งอันดับแรกเราจะพาไปแนะนำนะครับพี่คนสวยคนนี้ชื่อพี่สุเป็นผู้จัดการร้านของเทพธัญญะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสินค้าขายส่งของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างพอเราได้เดินเข้าไปแล้วก็เจอพี่สาวสวยคนอยากสอบถามราคาโปรโมชั่นหรือสินค้าต่างๆถามพี่คนนี้ได้เลยครับผมได้ถามพี่เขาแล้วผมก็เดินหาสินค้าที่ผมต้องการไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรือสินค้าโปรโมชั่นต่างๆเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับบอกได้เลยว่ามีให้เลือกหลากหลายเลยครับมีทั้งราคาส่งและราคาปลีกเลยนะครับจากนั้นผมก็ได้เดินผ่านอีกล็อกล็อกเดิมเพราะผมได้มองเห็นทีไรผมก็อดใจไว้ไม่ไหว จากนั้นผมก็ได้แค่ส่งสายตาและผมก็ต้องเดินจากไป แต่จะหักห้ามใจไว้ไม่ไหวไปหาขนมกินกันดีกว่า จากนั้นผมก็เดินไปล็อกขนมมีให้เลือกหลากหลายมีทั้งปลีกและราคาส่งเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นซอสน้ำปลาน้ำมันหอยเขาก็มีให้บริการ มีทั้งยกลังและราคาขวดแยกสะดวกแก่การจับจ่ายมากเลยครับเรียงจัดเป็นหมวดหมู่สวยงามหรือว่าจะเป็นพวกถุง packaging เขาก็มีให้บริการอยากได้ขนาดไหนแบบไหนเลือกเอาเลยครับตามใจชอบหรือจะเป็นพวกยากันยุงน้ำยาล้างห้องน้ำเขาก็มีให้บริการและแล้วผมก็ได้ยินเสียงพนักงานกำลังขายของผมก็อยากรู้ว่าเขาขายอะไร
ค่ะโกกี้ทางเทพธัญญามีโปรโมชั่นนะคะจากรายการอยู่เหลือ 46 บาทค่ะ
จากนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณทางเทพธัญญะนะครับที่ให้ผมได้เข้าไปรีวิวสินค้าและฝากกดติดตามผมด้วยนะครับว่าผมจะไปรีวิวที่ไหนกันต่อขอบคุณครับ